สวยไหมคะคุณผู้ชม เห็ดมีแต่ดอกงามๆค่ะ อวบๆทั้งนั้นเลย
โอ้โห งามมากจ้ะ โอ้ย งาม งามเงอฟินมากวันนี้ ทุกคน เห็ดผึ้งตับเต่า ดอกคือขี้ฮ้ายแท้ หึ เอาออกอย่าว่ากันเด้อสู โอ้โห ผึ้งหวานดอกนู้น ยังกระเทเล่เลย ขาขาวจั๊วะ นี่จ้ะ เอาขึ้นลาทุกคน เอาไม่ได้จ้ะแก่แล้วด้วย ทุกคนดูดอกนั้นค่ะ ตั้งโทโล โอ้โห คุณ ปัดโท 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 สวยค่ะ ความอ่อน นี่จ้ะ ดูดอกนี้ค่ะทุกคน พี่ย่าเดินผ่านมาได้ไงไม่รู้เมื่อกี้ ไม่เห็นค่ะ รู้สึก สวยมากเลยอ่ะทุกคนเพิ่งจะขึ้นค่ะ ดอกเริ่มเลย มันต้องดูให้ดีๆทุกคน มีอีกดอกหนึ่งใกล้ๆกันค่ะ พี่เป็นน้องกันแต่ดอกนี้จะโดนดินหน่อยนึง นี่ค่ะ ดูโบเลยขาเขาใหญ่ ขาใหญ่จริง เอ้า เมื่อกี้เดินผ่านเฉยเลย ก็ยังว่าอยู่ เอ๊ะ ปกติเขาจะมาแล้วนะ เดือนนี้คิดไว้ในใจน่ะนะ ต้องดูให้ดีๆ โอ้ย อ่อนมากค่ะ หวานกรุบกรอบเชียวล่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะ ดอกนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชม สวยค่ะ โอ้ย สวยอ่ะ อ่อนมากเลยอ่ะ เพิ่งขึ้น ตุปุติปิเลย อุ้ย มีแต่ดอกสวยๆเห็ด คุณผู้ชมค่ะ ดูค่ะ มีแต่ดอกสวยๆค่ะ กำลังขึ้น นี่ กำลังขึ้นจ้ะ ผึ้งขาลายค่ะ แต่เอาไม่ได้ละ ดอกเล็กๆ ตุมๆ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน นี่ค่ะ งามมาก โอ้โห ดอกใหญ่มากจ้า ทุกคนค่ะ พี่ย่าจะพาออกจากป่าแล้วนะคะ ก่อนออกก็เก็บดอกนี้ซะก่อนนะ เพราะว่า ตะกร้าใหญ่เราก็เต็มแล้วนะคะ พาออกป่าแล้ว นี่จ้ะ ตะกร้าอันนี้ตะกร้าใหญ่นะคะ นี่จ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่มาก <laughs> สวยจริงๆทุกคน ดอกใหญ่จริงๆ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ตัดออกได้ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เราตัดออกได้ อ่อนนะคะ ดูดอกใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ อ่อนมาก นี่ อร่อยค่ะ กรุบกรอบค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ อุ้ย สวย โอ้โห แก่แล้วค่ะ
กินแก้กระหายค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นเห็ดไหม หัวปุลูเลย อย่างกับเห็ดผึ้งหวาน <laughs> งาม ดู ความขาใหญ่ทุกคน ถอดถุงมือออกแล้วค่ะ ร้อนค่ะ เดินไปเดินมาแล้วร้อนค่ะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ยทุกคน ปาด ปาด สงสัยขาได้แข็งมากเลยค่ะ แล้วลูกเขาอยู่นี่ค่ะ ทุกคน ลูกเขามาแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ถึงบอกว่าให้ดูดีๆ เดินวนวนวนมันไม่ได้เห็ดนะ มันต้องเดินใจเย็นๆ โอ้โห ขา สวยมาก เดี๋ยวหมวกเขาพี่ย่าก็จะเอามอสกบเอาไว้นะคะ กบเอาไว้ใต้ดิน สุดยอดอะ ฟินมากเลย ไปจ้ะ ผึ้งเกาลัดขาได้จ้ะ ดอกแล้วแม่ต้องเอา เราเอาขาจ้ะ ขาเขาอร่อยค่ะ กรุบกรอบ เห็ดแอบ นี่ดอกหนึ่ง ข้างในนู้นดอกหนึ่งค่ะ ป๊าด ใหญ่มาก ขาเขาได้ค่ะทุกคนที่พี่ย่าถอนนี่คือรู้ว่าขาเขาได้ไง ข้างในนั่น รู้จะเอาได้ไหมนะ มันก็ใหญ่เกินเนาะ ใหญ่ของจริง เอาขาค่ะ ยังมีด้านใน ด้านในพี่ย่าก็เห็นแต่ว่าเขา แก่ นี่ค่ะ นี่ขาเขาได้เห็นไหมทุกคน โอ้ขออภัย เนี่ยค่ะ พี่ยาก็จะเอาขาเข้าไปนะคะ คุณผู้ชม ขาเขาแน่นมาก นี่จ้ะ นี่เห็ดตับเต่า เอ้าหัวหลุด เอาแต่หัวค่ะทุกคน หัวเขาหลุด ดูขา จริงๆแล้วขาเขาก็ได้อยู่เด้ นี่ขาเขาได้อยู่ค่ะทุกคน เอาไปด้วยค่ะ โอ้ไม่ได้แล้วทุกคน มันนิ่ม ขออภัยนะคะ โอ้ย ตุปุอยู่ โอ้ย อย่างเงี้ยชอบกรุบกรอบอร่อยนักแล นี่จ้า ป๊าดมองไปทางไหนก็เห็นแต่เห็ด ดอกนี้อยู่ข้างๆดอกเมื่อตะกี้ ข้างๆเห็ดเกลือด้วย ไม่เห็นเฉยเลย ทำเป็นมองผ่านนาง ถอดถุงมือจ้ะ เพราะว่าร้อน นี่จ้ะ โอ้โห ตับเต่าดอกเบ้อเร่อ โอ้โห แน่น แน่นเสียด้วย งาม นี่ค่ะ สวยค่ะ โอ้ แก่แล้วค่ะ ไม่ได้ เป็นขึ้นราค่ะ พี่ย่าจะให้ดูเวิ้งเห็ดขมนะคะ คุณผู้ชม อันเนี้ยเขาเอาไปลาบกันนะคะ ฟินแลนด์เขาชอบกินกันมากเลยเห็ดชนิดนี้ค่ะทุกคน เนี่ยเต็มเต็มเวิ้งเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่คือเห็ดขมค่ะ เขาจะมีน้ำนมอยู่ด้านใต้ค่ะทุกคน อันนี้เอาไปลาบอร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม จะมีน้ำนมอยู่ด้านใต้ แต่ว่าพี่ย่าไม่เก็บนะคะ วันนี้พี่ย่าเน้นเห็ดผึ้งหวานค่ะ ขออภัยนะคะที่หลกขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ มันเป็นเห็ดชนิดนี้แหละค่ะ อันนี้คือมันยังหนุ่มอยู่ไง อันนี้คือมันมันบานแล้วค่ะ มันกินไม่ได้ค่ะ นู่นเต็มเลยค่ะ เยอะเลย โอ้ทุกคนดูเห็ดสิ ป๊าด สมัยเยอะมาแย่แท้เห็ดเมีย เราไม่รู้จักไงเห็ดชนิดนี้เราก็ไม่เก็บไง สวยไหมคะคุณผู้ชม เห็ดมีแต่ดอกงามๆค่ะ อวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ตะกร้าหนึ่งนะ มาดูตะกร้านี้จ้ะ ตะกร้านี้ก็สวยจ้ะทุกคน ตะกร้านี้ก็มีแต่ดอกงามๆเช่นกันค่ะทุกคน ก็วันนี้ เราหมานจ้ะ เราหมานจ้า ไปลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ อันนี้ก็เมนูง่ายๆก็คือเห็ดดาดกระทะนั่นเองค่ะทุกคน พอเราเก็บเห็ดมาสดๆ หรือว่าเราจะเก็บเป็นดอกทั้งดอกเลยในตู้เย็นก็เก็บได้เป็นสัปดาห์นะคะ แล้วเสร็จเวลาเราอยากกินเราก็มาทำกินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่นะคะ พี่ย่าทำไข่ พี่ย่าจะกินเนี่ยแหละกับเห็ดดาดกระทะ นี่เลย คือใส่น้ำมันน้อยมาก แทบไม่ใส่เลยก็ว่าได้ นี่จ้า แค่นี้ก็ได้แล้วทุกคนปิดไฟได้เลย ก็คือเอาเอาเอามาวางขนมปังก็ได้เนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าเรามีขนมปังแบบนี้ใช่ไหม เราก็เอาเห็ดของเรานี่มาวางบนขนมปังอย่างนี้ได้เลยใครจะทาเนยก่อนก็ได้แต่อันนี้พี่ย่าคิดว่ามันมันมีเนยอยู่แล้วมีน้ำมันอยู่แล้วไง ใช้น้ำมันอะไรทอดใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูน้ำมันที่ใช้ทอดนะ ใช้น้ำมันตัวนี้ เป็นน้ำมันผักนั่นเองเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์นะคะ แล้วเราก็วางบนขนมปังแล้วอีกเอาเอาขนมปังอีกข้างหนึ่งมาวางทับแบบนี้ก็คือได้แล้วแต่หรือใครจะวางผักข้างล่างก็ได้แล้วแต่ แต่พี่ย่ามีเห็ดเยอะอยู่พี่ย่าก็จะวางสามก้อนก็คือสามนี่แบ่งเป็นสามส่วนเลยแล้วก็วางวางวางค่ะทุกคน อาหารเช้าแสนอร่อยนะคะ ได้โปรตีนจากไข่ แล้วก็ได้โปรตีนจากเห็ด ทั้งไข่ทั้งเห็ดทั้งขนมปังคาร์โบไฮเดรตจากขนมปังนะคะไขมันก็ได้จากน้ำมันผักที่เราทอดนั่นเองค่ะทุกคน คือได้ครบเลยวิตามิน แล้วก็นี่โรยเกลือพริกไทย แล้วก็พริกป่นเล็กน้อยพริกพริกป่นจากพริกหวานเล็กน้อยจ้าทุกคน อาหารเช้าแสนอร่อยจากป่า <laughs> มามาค่ะ